เมื่อคนโรคจิตต้องมาเจอกับผีจะเกิดอะไรขึ้น ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpoilGun วันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง The Black Phone สายหลอนซ่อนวิญญาณ หนังออกฉายปี 2021 ก่อนรับชมผมขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe กดไลค์แชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok SpoilGun ของเรากันด้วยนะครับ และตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราอีกช่องทางง่ายๆ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เรื่องเริ่มขึ้นในบ่ายวันหนึ่งของปี 1978 ในเมืองเดนเวอร์เหล่าพ่อแม่และคนในเมืองต่างเข้ามาร่วมดูการแข่งขันเบสบอลของกลุ่มเด็ก high school ของเมืองกัน โดยมีเกวนที่มานั่งเชียร์ฟินพี่ชายของเธออย่างสุดเสียง ฟินเล่นเบสบอลได้ดีมากในวันนี้ แต่สุดท้ายทีมของฟินก็แพ้ให้กับทีมคู่แข่งที่ชื่อว่าบรูซ แต่บรูซเองก็นิสัยดีและเข้ามาชื่นชมฟินที่เขาตีลูกได้ดีมาก และเย็นวันนั้นบรูซก็ปั่นจักรยานกลับบ้าน โดยระหว่างทางเขาก็เจอเข้ากับรถแวนสีดำคันหนึ่งและภาพก็ตัดไป หลายวันต่อมาฟินและเกวนก็เดินไปโรงเรียนด้วยกัน และคุยกันถึงเรื่องการหายตัวไปของเพื่อนๆในโรงเรียน ก่อนที่พวกเขาจะเห็นกับป้ายประกาศตามหาตัวบรูซที่ตอนนี้เขาได้หายตัวไปหลายวันแล้ว แต่แล้วสองพี่น้องก็เห็นว่ามีคนกำลังมุงดูอะไรบางอย่าง พวกเขาจึงตามไปดูแล้วก็พบว่าเด็กจอมบูลลี่ที่ชื่อว่ามูสกำลังหาเรื่องเด็กอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรบิน แต่เพราะว่าโรบินนั้นเป็นเด็กที่ต่อสู้เก่ง เขาก็เลยจัดการมูสได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร หลังการต่อสู้จบลง เกวนก็เล่าให้ฟินฟังว่าโรบินเป็นเด็กที่เก่งที่สุดที่เคยจัดการพวกบูลลี่ได้นะตั้งแต่วินส์เด็กจอมบูลลี่คนเก่าได้หายตัวไป จากการถูกคนร้ายที่ใครๆก็เรียกว่า The Grabber เป็นคนจับไป เวลาต่อมาฟินได้เดินเข้าห้องน้ำแต่ก็ถูกกลุ่มเด็ก3คนเดินตามเข้ามาเพื่อจะรังแกเขา แต่แล้วโรบินก็เดินเข้ามาขู่เด็กพวกนี้แล้วก็ปกป้องฟินเอาไว้ หลังพวกบูลลี่หนีออกไปแล้วโรบินก็บอกกับฟินว่าเขาจะต้องรู้จักต่อสู้เพื่อตัวเองบ้าง ไม่งั้นพวกนั้นก็จะคอยตามรังแกฟินไปตลอด ก่อนที่โรบินจะขอความช่วยเหลือจากฟิน ให้ฟินนั้นช่วยสอนการบ้านคณิตศาสตร์ให้เขา และแล้วฟินก็ยอมตกลง และทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้น ด้านของเกวนเธอถูกเรียกเข้าไปที่ห้องคุณครูใหญ่ กลายเป็นว่าตอนนี้มีพวกนักสืบอยู่เต็มไปหมด และพวกนักสืบก็เข้ามาถามเกวนเกี่ยวกับเรื่องที่คนถูก The Grabber จับตัวหายไปนักสืบสองคนถามเกวนว่าเธอเคยบอกพี่สาวของบรูซว่าเธอเคยฝันเห็นคนร้ายในรถแวนและก็มีลูกโป่งสีดำอยู่ในรถคันนั้นด้วย แต่ตำรวจก็ไม่เชื่อว่าเกวนจะรู้เรื่องพวกนี้จากการฝันจนต้องมาถามเกวนถึงที่ เพราะว่าข้อมูลที่เกวนพูดถึงเรื่องลูกโป่งสีดำนั้นมันเป็นข้อมูลลับที่มีแต่ตำรวจเท่านั้นที่รู้ทำให้ตำรวจคิดว่าเกวนจะต้องปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้ และเกวนจะต้องเคยเห็นมาจากที่ไหนแน่ๆแต่เกวนก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเธอฝันมา และอธิบายว่าบางครั้งเธอก็ชอบฝันแปลกๆและฝันนั้นมันก็เป็นจริงอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะเรื่องที่เธอฝันเห็นพวกเพื่อนๆในโรงเรียนโดนจับตัวไปเธอเองก็อธิบายไม่ได้ว่ามันทำได้ยังไง หรือในฝันนั้นมันแปลว่าอะไรกันแน่ วันต่อมาฟินตื่นขึ้นมาและได้ยินพ่อของเขากำลังทำโทษเกวนเรื่องที่มีตำรวจมาถามพ่อถึงที่ทำงานเกี่ยวกับความฝันของเกวนแถมพ่อยังทำโทษเธอหนักขึ้นเพราะว่าเกวนนั้นโยนขวดเหล้าของพ่อจนแตกเพราะวันๆพ่อแต่เมาเหล้า พ่อของเกวนบอกว่าเธอน่ะไม่ใช่แม่ของเธอและจะต้องไม่ลงเอยแบบเดียวกับแม่เด็ดขาดนี่คือเหตุผลที่เขาต้องลงโทษเธอพร้อมทั้งบอกว่าต่อไปนี้เกวนจะต้องห้ามบอกใครเกี่ยวกับเรื่องฝันแปลกๆอีกเด็ดขาดไม่งั้นจะโดนลงโทษหนักกว่านี้แต่เกวนที่แม้จะกลัวพ่อมากแต่เธอก็ยังยืนยันความเดิมว่าสิ่งที่เธอฝันนั้นเป็นเรื่องจริงและเธอจะไม่ยอมโกหกกับใครๆฟินเองที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่โกรธอย่างเดียว ด้านของโรบินเขากำลังเดินกลับบ้านและก็เจอเข้ากับรถแวนสีดำเหมือนกับที่บรูซเจอก่อนที่ภาพจะตัดไปอีกรอบ ไม่นานข่าวก็แพร่ไปในย่านหมู่บ้านเกี่ยวกับการหายตัวไปของโรบินพ่อของฟินก็มาบอกข่าวนี้กับลูกๆและก็บอกให้ทั้งสองคนระวังตัวเอาไว้และข่าวนี้ก็ทำให้ฟินรู้สึกแย่เอามากๆเพราะว่าโรบินเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาคืนนั้นฟินขอร้องให้เกวนช่วยฝันถึงโรบินเผื่อที่เขาจะได้หาทางช่วยแต่เกวนก็บอกไปว่าเธอควบคุมความฝันไม่ได้เกวนก็เลยได้แต่ไปสวดอ้อนวอนให้โรบินปลอดภัย หลังโรบินหายตัวไปพวกที่เคยบูลลี่ฟินก็เริ่มกลับมารุมแกล้งเขาเหมือนเดิมพวกเขารุมทำร้ายฟินแต่เกวนก็วิ่งเข้ามาช่วยพี่ชายเอาไว้ก่อนจะเอาหินทุบไปที่หน้าของหนึ่งในบูลลี่แต่เกวนเองก็ถูกพวกมันรุมทำร้ายด้วยไปอีกคนหลังถูกรุมรังแกพวกเขาก็กลับเข้าชั้นเรียนวันนี้ครูวิทยาศาสตร์ให้พวกเขาจับคู่ทำการทดลองด้วยกันดอนน่าสาวที่ฟินแอบชอบเธอก็เสนอตัวจับคู่กับฟินทำให้ฟินดีใจมากก่อนที่ดอนน่าจะบอกว่าเธอรู้สึกเสียใจแล้วก็สงสารฟินเอามากๆที่เขาถูกรังแกแบบนั้นอยู่บ่อยๆแถมยังชื่นชมที่ฟินกับน้องสาวต่างก็สนิทกันด้วย เย็นวันนั้นเกวนเดินเข้ามาล้อพี่ชายเรื่องดอนน่าทำเอาฟินเขินไปหมดก่อนที่เกวนจะขอแยกตัวไปเพราะคืนนี้เธอจะต้องไปนอนที่บ้านของเพื่อนส่วนฟินเองก็แยกเดินกลับบ้านคนเดียว ฟินเดินกลับบ้านไปตามปกติและเขาก็ได้เห็นรถแวนสีดำและชายคนหนึ่งที่เดินกลับมาที่รถพร้อมกับถุงช้อปปิ้งเต็มมือก่อนที่จะทำถุงร่วงฟินก็เลยเดินเข้าไปเพื่ออาสาจะช่วยเก็บชายในรถแวนบอกว่าเขาเป็นนักมายากลที่ผ่านมาแสดงแถวนี้ก่อนที่เขาจะเปิดประตูรถออกเพื่อจะเก็บของแต่แล้วฟินก็สังเกตเห็นว่าข้างในรถนั้นมีลูกโป่งสีดำทำให้ฟินรู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้ก็คือ The Grabber แต่ก็ไม่ทันการ Grabber จัดการลากฟินและพยายามดึงเขาเข้าไปในรถฟินพยายามสู้สุดฤทธิ์แล้วก็ใช้ปากกาแทงแขนของมันไปได้หนึ่งแผลแต่แล้ว Grabber ก็จัดการพ่นยาอะไรบางอย่างเข้าใส่ปากของฟินก่อนที่ฟินจะสลบไปและเขาก็โยนฟินขึ้นรถ ฟินตื่นขึ้นมาอีกทีและก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในห้องใต้ดินมืดๆอับๆแห่งหนึ่งโดยมีแกร็บเบอร์ยืนอยู่ข้างๆและบ่นกับฟินไปว่าฟินทำให้เขาได้แผลไปเยอะเลยเมื่อเทียบกับคนอื่นๆแกร็บเบอร์บอกกับฟินว่าเขาจะไม่ทำร้ายฟินแล้วเพราะว่าฟินนั้นคือคนพิเศษแต่แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำให้แกร็บเบอร์มันต้องขึ้นไปดูแต่ก่อนจะไปมันก็บอกว่าไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวมันจะกลับมาหาฟินใหม่ จังหวะที่แกร็บเบอร์ไม่อยู่ฟินก็มองไปรอบๆห้องและก็สังเกตเห็นว่ามีโทรศัพท์สีดำเครื่องหนึ่งแขวนอยู่ตรงผนังแต่ว่ามันไม่ได้ต่อสายเอาไว้ด้านของเกวนเธออยู่ที่บ้านของเพื่อนแต่แล้วเธอก็ได้รับสายจากพ่อของเธอว่าฟินพี่ชายได้ถูกจับตัวหายไปเหมือนกับเหยื่อคนอื่นๆเกวนร้องไห้ออกจากบ้านของเพื่อนของเธอทันทีที่รู้ว่าพี่ชายถูกลักพาตัวหายไปและไม่นานตำรวจก็เริ่มออกตามหาฟินส่วนเกวนเองตอนนี้ก็ได้แต่สวดภาวนาขอให้พี่ชายของเธอปลอดภัย ด้านของฟินอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์สีดำดังขึ้นทั้งที่มันไม่ได้ต่อสายเขาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจแต่แกร็บเบอร์เองก็โผล่เข้ามาพอดีก่อนที่จะบอกว่าโทรศัพท์สีดำเครื่องนั้นใช้งานไม่ได้แกร็บเบอร์บอกกับฟินว่าเขาจะไม่บังคับฟินให้ทำอะไรทั้งนั้นสิ่งที่เขาขอก็แค่ฟินรับมือกับเรื่องต่างๆให้ดีก็พอฟินบอกกับแกร็บเบอร์ไปว่ายังไงแกร็บเบอร์ก็ต้องโดนจับแน่ๆฟินขอให้แกร็บเบอร์ปิดตาเขาเอาไว้และปล่อยให้เขาหนีไปและเขาจะไม่บอกตำรวจเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเลยแกร็บเบอร์ได้ยินก็เอาแต่หัวเราะแต่ก็บอกกับฟินไปว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับตำรวจสักนิดเลยฟินเลยขู่ว่าเขาจะตะโกนให้คนรู้เพราะฟินคิดว่าในบ้านนี้ต้องมีคนอื่นอยู่ด้วยแน่ๆแกร็บเบอร์ก็บอกกลับมาว่าจะตะโกนดังแค่ไหนก็เชิญยังไงก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของฟินอยู่แล้วเพราะว่าในห้องนี้นั้นเป็นห้องเก็บเสียงร้องให้ตายก็ไม่มีใครได้ยินพอแกร็บเบอร์ออกไปฟินก็ตะโกนสุดเสียงแต่โชคร้ายที่ไม่มีใครได้ยินเลยสักคนฟินมองก็ไปเห็นตะแกรงที่หน้าต่างด้านบนแต่ว่ามันสูงเกินไปไม่ว่าเขาจะพยายามเอื้อมมือไปเปิดมันยังไงก็ทำไม่สำเร็จแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกรอบฟินก็เลยรีบมารับสายแต่ปลายสายกลับไม่มีเสียงของใครตอบกลับมา คืนนั้นฟินหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกรอบโดยมีแกร็บเบอร์มานั่งจ้องเขาอยู่เงียบๆฟินบอกว่าเขาหิวมากและขอให้แกร็บเบอร์ช่วยหาอะไรให้เขากินหน่อยแต่แกร็บเบอร์ก็ปฏิเสธที่จะหาข้าวมาให้ฟินกิน ฟินถามว่าทำไมแกร็บเบอร์ถึงต้องมานั่งจ้องเขาตรงนี้เงียบๆด้วยแกร็บเบอร์ก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆแค่ว่าเขาแค่อยากมานั่งจ้องหน้าฟินเท่านั้นก่อนที่แกร็บเบอร์มันจะเดินหนีไป เวลาต่อมาโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้งฟินรีบไปรับสายแต่แล้วคราวนี้ฟินก็ตกใจที่ได้ยินเสียงที่คุ้นหูฟินรีบวางสายก่อนจะถอยกรูดออกมาด้วยความกลัวและตกใจแต่เสียงโทรศัพท์ก็ดังไม่ยอมหยุดสุดท้ายฟินจึงตัดสินใจยอมรับสายอีกครั้งหนึ่งเสียงจากปลายสายบอกฟินว่าอย่าวางสายอีกก่อนจะบอกว่าพวกเขาเคยเจอกันมาแล้วและเสียงในสายก็คือเสียงของบรูซนักเบสบอลที่แข่งด้วยกันเมื่อตอนต้นเรื่องที่เป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดนจับตัวไปเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าบรูซจะจำชื่อตัวเองไม่ได้เขาได้แต่อธิบายเรื่องต่างๆออกมาจนฟินรู้ได้เองว่าเขาคือใครบรูซบอกว่าเขาทำให้เสียงโทรศัพท์ดังไปถึงเด็กทุกๆคนที่เคยถูกจับมาที่นี่แต่ก็มีเพียงแค่ฟินคนเดียวเท่านั้นที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก่อนที่บรูซจะบอกว่าเจ้าแกร็บเบอร์เองก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามหลอกตัวเองและไม่ยอมเชื่อว่ามันดังได้จริงๆบรูซบอกกับฟินว่าตอนเขาโดนจับมาเขาสังเกตเห็นพื้นตรงทางเข้านั้นมีจุดที่อิฐหลุดออกมาและสามารถขุดลงไปได้บรูซจึงแนะนำให้ฟินยกก้อนอิฐขึ้นแล้วก็ขุดมันทุกวันเพื่อจะทำให้เป็นกับดักไว้สำหรับแกร็บเบอร์เวลาที่มันเดินเข้ามาฟินทำตามเขาทยอยขุดดินด้วยมือเปล่าแล้วก็แอบขนเอาเศษดินไปทิ้งลงในถังชักโครกเรื่อยๆทุกวัน ด้านของเกวนเองเธอก็เริ่มฝันเห็นถึงเรื่องในอดีตของบรูซในตอนที่เขาเรียนเบสบอลกับพ่อและเกวนก็เห็นภาพสลับไปถึงฟินพี่ชายของเธอที่กำลังพยายามจะเปิดประตูหนีและก็ร้องขอความช่วยเหลือจากในบ้านของใครสักคนด้วยเกวนสะดุ้งตื่นและก็รีบออกไปปั่นจักรยานไปตามถนนมืดๆเพื่อหวังว่าเธอจะเห็นบ้านหลังไหนสักหลังแบบเดียวกับที่เธอฝันเห็นพี่ชาย วันต่อมาแกร็บเบอร์ได้เอาอาหารมาให้ฟินพร้อมกับบอกว่ามันปลอดภัยกินได้ไม่มียาพิษก่อนที่แกร็บเบอร์มันจะเดินออกไปจากห้องโดยที่มันลืมล็อกประตูเอาไว้ฟินจึงคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะหนีแต่แล้วจู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้งฟินจึงรีบวิ่งไปรับสาย ครั้งนี้เขาได้ยินเสียงคนใหม่ที่ปลายสายบอกกับฟินไปว่าอย่าได้ขึ้นไปข้างบนเด็ดขาดหลังคุยกันไปได้ไม่นานฟินก็จำเสียงได้ว่านี่เป็นเสียงของบิลลี่เพื่อนบ้านที่ทำงานส่งหนังสือพิมพ์ในย่านนี้ที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อหลายเดือนก่อนระหว่างที่กำลังคุยสายผีของบิลลี่ก็โผล่เข้ามายืนข้างๆฟินผีบิลลี่เตือนฟินว่าอย่าได้ขึ้นไปข้างบนเพราะว่านี่เป็นกับดักของแกร็บเบอร์ตอนนี้มันนั่งรอฟินในมือถือมีดรอจะจัดการฟินถ้าฟินขึ้นไปด้านบนบิลลี่ยังบอกอีกว่ามีสายเคเบิลเก่าๆที่ฝังอยู่ในรอยผนังแตกๆอยู่ฟินจะได้เอามาใช้ประโยชน์แต่ฟินก็ไม่ยอมฟังต่อเขารู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่เขาจะหนีเขาเลยตัดสินใจที่จะขึ้นไปด้านบนโดยไม่ฟังคำเตือนของผีบิลลี่ฟินค่อยๆแอบขึ้นไปส่องดูแต่เขาก็รู้สึกได้ว่าแกร็บเบอร์นั้นนั่งรอเขาจริงๆฟินก็เลยตัดสินใจเดินกลับลงมาเพื่อรอจังหวะที่ดีกว่านี้ที่จะหนีอีกรอบระหว่างที่รอฟินก็จัดการเอาพรมเก่าๆที่ผูกอยู่ที่พื้นมาพันและพยายามปีนมันขึ้นไปที่ลูกกรงตรงกำแพงและใช้สายเคเบิลเก่าที่บิลลี่บอกเอามาผูกตรงลูกกรงหวังจะปีนขึ้นไปและตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เพราะว่าน้ำหนักของเขาทำให้ลูกกรงหลุดออกมาและก็หล่นลงมาโดนฟินจนสลบไปและฟินก็ไม่สามารถจะปีนกลับขึ้นไปได้อีก ด้านของเกวนเธอเอาความฝันที่เธอฝันเห็นฟินไปเล่าให้พ่อฟังทำให้พ่อของเธอเล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่ให้เกวนฟังแม่ของเกวนและฟินนั้นเคยเห็นภาพพวกนี้ในฝันเหมือนกันแต่นั่นทำให้แม่ของพวกเขาทุกข์ทรมานมากจนทนไม่ไหวและก็ตัดสินใจจากโลกนี้ไปทำให้พ่อของพวกเขาฝังใจและเกลียดกลัวการที่เกวนมองเห็นภาพนิมิตในฝันแบบนี้แต่เกวนก็ยังมองโลกในแง่ดีกว่าพ่อและก็บอกว่าภาพนิมิตของเธอนั้นอาจจะเป็นกุญแจที่ช่วยพี่ชายของเธอได้พอได้ยินแบบนี้พ่อก็เลยตัดสินใจช่วยลูกสาวและก็ออกตามหาฟินไปตามบ้านที่เกวนเห็นในฝัน ด้านของตำรวจเองก็กำลังตามหามาอีกทางด้วยพวกเขาออกไปตามถามคนในบ้านต่างๆจนมาถึงบ้านของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแม็กทันทีที่แม็กเห็นตำรวจเขาก็รีบเรียกทั้งนักสืบเข้ามาในบ้านพร้อมทั้งบอกว่าเขาเองกำลังตามสืบเรื่องคนหายไปเหมือนกันและก็ดูเหมือนว่าข้อมูลของเขาจะบ่งบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในย่านเดียวกันเพราะดูเหมือนคนร้ายจะมีโรงรถและสามารถจับคนไปขังไว้โดยที่ไม่มีใครรู้ได้แม็กยังบอกกับตำรวจอีกว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ได้ไม่นานเพราะเขามาอาศัยอยู่กับพี่ชายชั่วคราวเพราะเขาตั้งใจจะมาสืบหาคนที่หายตัวไปแต่ดูเหมือนพวกตำรวจจะไม่เชื่อและไม่สนใจข้อมูลของแม็กเลยแม้แต่น้อยเพราะเขาดูเหมือนคนสติไม่ดีมากกว่าพวกตำรวจก็เลยออกจากบ้านของแม็กไป ด้านของฟินแกร็บเบอร์เอาอาหารมาให้ฟินอีกรอบและคราวนี้มันก็ถามชื่อของฟินฟินก็เลยโกหกไปว่าเขาชื่อว่าเทเลอร์หลังได้ยินชื่อเทเลอร์แกร็บเบอร์ก็โกรธเอามากๆและก็ปาอาหารเข้าใส่ฟินพร้อมทั้งโยนหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งให้เขาอ่านเนื้อหานั้นพาดหัวข่าวเกี่ยวกับการหายตัวไปของฟินแกร็บเบอร์บอกว่าทีแรกเขาตั้งใจว่าจะปล่อยตัวฟินไปแต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนถูกฟินทรยศเขาก็เลยจะขังฟินเอาไว้เหมือนเดิมก่อนที่มันจะออกจากห้องไปและไม่ยอมล็อกประตูแบบเดิมอีกและแกร็บเบอร์ก็มานั่งรอให้ฟินทำผิดพลาดเหมือนเดิมแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาจะพยายามห้ามตัวเองไม่ให้หลับอยู่ฟินได้ยินเสียงโทรศัพท์อีกครั้งคราวนี้เขาไปรับสายแต่ไม่ได้ยินเสียงใครพูดฟินก็เลยไปเก็บเอาเศษอาหารที่ถูกขว้างลงพื้นขึ้นมากินเพื่อจะให้ตัวเองมีแรงสู้ก่อนที่จะไปนอนหลับพักผ่อนแต่แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาและก็มองเห็นผีเด็กคนหนึ่งลอยอยู่กลางอากาศมือชี้ไปที่โทรศัพท์และฟินก็รีบวิ่งไปรับสายทันทีพอได้ยินเสียงฟินก็จำได้ทันทีว่านี่คือกริฟฟินหนึ่งในเหยื่ออีกคนของแกร็บเบอร์กริฟฟินบอกกับฟินว่าแกร็บเบอร์มาสนุกกับการเล่นเกมกับเหยื่อมันตั้งชื่อเกมนี้ว่าเจ้าเด็กจอมซนและก็รอให้เหยื่อพยายามหนีเพื่อมันจะได้ออกล่าแต่ดูเหมือนว่าแกร็บเบอร์มันจะเล่นเกมระดับต่อไปไม่ได้ตราบใดที่ฟินยังไม่ได้เริ่มเล่นเกมเด็กจอมซน กริฟฟินบอกว่าตอนนี้แกรบเบอร์มันเผลอหลับไปแล้วแต่มันก็ล็อกประตูเอาไว้ด้วยกุญแจล็อกจักรยานที่ใส่รหัสเอาไว้แต่กริฟฟินก็รู้ว่ารหัสนั้นมีเลขอะไรบ้างและเขาก็เคยเขียนมาไว้ที่กำแพงในตอนที่ตัวเองเคยเป็นเหยื่อเพียงแต่ว่าเขาจำไม่ได้ว่าลำดับนั้นเรียงกันยังไง ฟินแอบขึ้นไปในจังหวะที่แกรบเบอร์หลับพอดีและเขาพยายามปลดล็อกกุญแจแต่ไม่ว่าจะพยายามยังไงก็ใส่รหัสไม่ถูกสักทีเสียงดังจากการพยายามเปิดกุญแจทำให้หมาของแกรบเบอร์ตื่นขึ้นมาและก็เห่าเสียงดังจนแกรบเบอร์ตื่นขึ้นแต่จังหวะนั้นเองฟินก็แก้รหัสได้สำเร็จและก็รีบวิ่งหนีออกประตูไปอย่างรวดเร็วฟินวิ่งหนีออกมาจนถึงหน้าบ้านของเพื่อนบ้านหลังหนึ่งแต่แล้วเขาก็ถูกแกรบเบอร์จับตัวเอาไว้ได้ในตอนที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงแล้วก็เปิดไฟเพื่อมาส่องดูว่าเกิดอะไรขึ้นแกรบเบอร์กดเขาเอาไว้และขู่ห้ามไม่ให้ฟินส่งเสียงดังไม่งั้นเขาจะฆ่าฟินทิ้งซะและในที่สุดเพื่อนบ้านก็ปิดไฟลงก่อนที่แกรบเบอร์จะจับฟินกลับไปขังไว้ที่เดิมหลังโดนจับกลับมาไม่นานเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันเป็นเสียงของแวนส์เด็กจอมบูลลี่แถวย่านหมู่บ้านระหว่างที่ผีแวนส์คุยอยู่กับฟินในฝันของเกวนก็เห็นภาพเรื่องราวในอดีตของแวนส์มันเป็นภาพที่เขาทะเลาะกับคนในร้านเกมเพราะว่ามีคนทำแต้มได้เยอะกว่าเขาจนแวนส์ถูกตำรวจมาจับตัวไป ภาพในฝันนั้นเกวนนั่งอยู่ข้างๆแวนส์เหมือนอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันและเสียงในวิทยุตำรวจก็เป็นเสียงของแวนส์ที่กำลังคุยอยู่กับฟิน เกวนพยายามเรียกพี่แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครได้ยินเลยและรถตำรวจก็มาจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งและเกวนก็ได้เห็นเลขที่บ้านนั้นชัดเจนเกวนก็เลยพยายามจำมันเอาไว้หลังจากเธอตื่นขึ้นมาเธอก็รีบปั่นจักรยานตามหาบ้านหลังนั้นกลางสายฝนระหว่างที่เธอปั่นไปเรื่อยๆอยู่ๆก็มีผีของเหยื่อทุกคนมายืนขวางถนนเอาไว้ทำให้เกวนตกใจและรถเธอก็ล้มและเธอก็สลบไประหว่างนั้นแวนส์ก็บอกให้ฟินไปทุบกำแพงที่เขาเคยทำสัญลักษณ์เอาไว้เพราะว่าตรงนั้นเป็นกำแพงบางๆที่อยู่ติดกับหลังตู้แช่ถ้าทุบออกไปได้และก็ผลักตู้แช่ออกไปฟินก็มีโอกาสหนีได้แต่พอฟินพยายามทุบจนเห็นตู้แช่มันกลับหนักและก็ถูกล็อกเอาไว้กับพื้นจนไม่สามารถผลักออกไปได้ฟินเริ่มร้องไห้ออกมาเพราะเขาคิดแล้วว่าตัวเองคงจะต้องมาตายอยู่ในนี้แน่ๆแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันเป็นเสียงของเพื่อนรักของฟินมันคือเสียงของโรบินโรบินบอกว่าเขาคอยอยู่ข้างๆฟินตั้งแต่วันแรกที่ฟินโดนจับมาที่นี่แค่ฟินมองไม่เห็นเขาเท่านั้นและเขาเคยสอนให้ฟินสู้เพื่อปกป้องตัวเองให้ได้ในวันที่ไม่มีเขาอยู่และครั้งนี้ก็คือครั้งสำคัญที่สุดที่ฟินจะต้องทำให้ได้โรบินสอนให้ฟินใช้โทรศัพท์เป็นอาวุธเขาบอกให้ฟินหยิบมันออกมาและก็จัดการเอาเศษอิฐยัดเข้าไปเพื่อให้มันมีน้ำหนักและใช้เป็นอาวุธได้ ด้านของเกวนหลังฟื้นขึ้นมาเธอก็รีบไปโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจที่บ้านที่อยู่หลังนั้นทันทีส่วนด้านของแม็กเองหลังเขาจับต้นชนปลายหลักฐานต่างๆเขาก็รู้เลยว่าที่จริงคนร้ายนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นพี่ชายของเขาเองที่กำลังทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้แม็กลงไปที่ชั้นใต้ดินเพื่อไปตรวจดูให้แน่ใจและเขาก็เห็นว่าฟินถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆแม็กบอกกับฟินว่าตอนนี้ฟินปลอดภัยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะรีบไปตามหาคนมาช่วยแต่แล้วที่ด้านหลังของแม็กซ์แกร็บเบอร์ที่แอบเดินเข้ามาข้างหลังก็ใช้ขวานจามเข้าใส่แม็กซ์จนเขาล้มลงขาดใจจากนั้นแกร็บเบอร์ก็ตัดสินใจจะจัดการกับฟินเขาพุ่งเข้ามาทำร้ายฟินฟินใช้กลยุทธ์ทุกอย่างที่พวกผีฝึกแล้วก็เตรียมเขาเขาขุดหลุมตรงทางเดินแล้วก็เอาตะแกรงกับพรมมาปูทับไว้ไม่ให้ใครเห็นจากนั้นก็เอาสายไฟไปผูกกับกำแพงเพื่อจะทำให้แกร็บเบอร์สะดุดตกลงไปในหลุมจนทำให้ขาของมันหักก่อนที่ฟินจะเอาโทรศัพท์ที่เตรียมมาทุบเข้าใส่แกร็บเบอร์และก็พุ่งเข้าไปรัดคอของมันเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นและฟินก็ให้แกร็บเบอร์มาได้ยินเสียงของผีเหยื่อทุกๆคนที่กำลังล้อเลียนมันในตอนที่มันกำลังจะตายฟินใช้แรงเฮือกสุดท้ายของเขาทำให้คอแกร็บเบอร์หักและมันก็ขาดใจตาย ฝั่งของเกวนที่ตอนนี้ตำรวจกำลังสำรวจบ้านที่เธอเห็นในฝันและตำรวจก็ค้นพบศพของเหยื่อทั้ง5คนในบ้านหลังนั้นซึ่งก็คือบ้านที่แม็กอยู่ในตอนแรกนั่นเองฟินหยิบเอาสเต็กจากตู้เย็นมาโยนให้หมาของแกร็บเบอร์ที่ขวางทางเขาอยู่และตัวเองก็เดินไปปลดล็อกประตูและเดินไปหาอิสรภาพอีกครั้งเขาเดินออกมาและก็ได้เห็นภาพของเกวนน้องสาวยืนอยู่ที่หน้าบ้านฝั่งตรงข้ามซึ่งบ้านทั้งสองหลังนี้คือบ้านของแกร็บเบอร์เกวนวิ่งร้องไห้เข้าไปกอดพี่ชายด้วยความเป็นห่วงและก็ดีใจที่พี่ของเธอรอดออกมาได้หลังทุกอย่างจบลงฟินกลับไปเรียนหนังสือตามปกติโดยมีสายตาเพื่อนๆต่างมองฟินในฐานะบุคคลในตำนานและตอนนี้ก็ไม่มีใครกล้าแกล้งฟินอีกต่อไปแล้วเพราะตอนนี้นั้นฟินมีฉายาที่โด่งดังในเมืองว่านักฆ่าฆาตกรและฟินก็เดินเข้าไปทักทายดอนน่าสาวที่เขาแอบชอบด้วยความมั่นอกมั่นใจเต็มร้อย และหนังก็จบลง